สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Kat Knight กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่รันอยู่บน Telegram นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเกมบน Telegram เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกมลักษณะแบบเล่นง่ายๆเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตเรื่องของ การ earn แล้วกันเนาะนะครับ ที่อยู่ในตัวเกมนะครับที่อยู่ในตัวเกมนะครับว่าแต่ละ ดาวนะครับหรือแต่ละระดับเนี่ยนะครับจะให้การ earn ในแต่ละวันที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ซึ่งณคลิปนี้เนี่ยกับคลิปที่แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมเปิดไข่เนี่ยนะครับแล้วก็มาให้ดูแล้วรวมถึงคลิปต่อมาเนี่ยที่ผมพูดถึงว่า ผมเนี่ย ให้ดูว่า ROI ของผมเนี่ยนะครับประมาณเท่าไหร่ คลิปนั้นกับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยตัวเลขตรง speed ตรงเนี้ยนะครับ speed ที่จะบอกว่าเรา earn ได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับเป็นเหรียญ CAT ต่อวันเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมตรงนั้นเนี่ยประมาณสัก 1,000 เนาะ900 กว่าๆจนถึง 1,000 นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนมา จนเหลือเพียงแค่ 700 กว่าณตอนนี้นะซึ่งผม ก็อัพ ดาวเพิ่มด้วยนะครับจริงๆไม่ใช่อัพดาวอัพเลเวลเพิ่มนะครับ เพราะนั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่าณตอนนี้เนี่ยแต่ละระดับเนี่ยนะครับ ได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ระดับ Common เลยนะครับก็จะได้ 1.92 เหรียญ CAT ต่อวันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระดับ Uncommon นะครับ จะอยู่ที่ 18 เหรียญ CAT ต่อวันนะครับและก็ระดับ Rare นะครับ 21.12 เหรียญ CAT ต่อวันนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับลองติดตามดูก็ได้นะครับ เนาะระดับเขาที่เขาบอกว่าระดับต่ำกว่า 3 ดาวลงมาเนี่ยนะครับอันนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าระดับที่เป็น 3 ดาวขึ้นไปเนี่ย อันนี้โอเคนะครับโอเคคือไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนจากเดิม นะครับ ระดับ Mythic นะครับอยู่ที่ 259.2 เหรียญ CAT ต่อวันนะครับแล้วก็ Divine 1.72 1.72K นะครับก็คือ 1,720 CAT นะครับต่อวัน แล้วก็ Eternal นะครับซึ่งเป็นระดับ 5 ดาวนะครับอยู่ที่ 23,000 เหรียญ Cat ต่อวันนะครับแล้วก็ Supreme นะครับ ระดับ 6 ดาวเนาะอยู่ที่ 384,000 เหรียญ Cat ต่อวันและสุดท้ายนะครับ Godlike นะครับอันนี้ 7 ดาวนะครับจะอยู่ที่ 6.91 ล้านนะครับ เหรียญ Cat ต่อวันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีคนได้แล้วหรือยังนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า ได้เยอะมาก นะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีการอัปเดตใหม่คลิปนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังละกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น rate ของผมนะครับจากคลิปที่แล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว นะครับต้องมาดูคลิปนี้นะครับ rate มันก็เลย เปลี่ยนแปลงไปนะครับถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนแรกก็ตกใจนะครับก็เลยไปติดตามใน Telegram นะครับในกลุ่มเพื่อนๆ Telegram เนี่ยนะครับแล้วก็ต่างชาติด้วยนะครับก็โอ้โหตอนที่ช่วงที่ปรับลงเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนด้วยนะครับผู้เล่นก็แตกตื่นกันใหญ่เลยนะครับก็แบบ ตั้งคำถามกันเพียบเลยนะครับก็ Telegram ก็เด้งเด้งเด้งตลอดเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าอาจจะมีบั๊กมี error อะไรพวกนี้นะครับก็รอให้ทีมงานปรับกลับคืนมาแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนปรับ rate นะครับ ของการ earn เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้า ไม่ได้เปิด หรือเปิดไม่ได้ระดับ3ดาวขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องพัฒนา ตัวละครของเราเนาะให้มันถึงอย่างเช่นว่าการอัพให้ครบเลเวล20นะครับแล้วก็ เพิ่มดาวนะครับ เพิ่มดาวพอจากระดับ2ดาวมันก็จะกลายเป็น3ดาวเนาะตรงนี้ก็จะมี ผลที่แตกต่างกัน ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยวางแผนใหม่ในการอัพดาวนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับตอนนี้ผมไม่มีตัว จะเรียกว่าตอนนี้เหลือแค่8ตัวไม่มีตัวสำรองใดๆแล้วนะครับใช้หมดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวฟรีเนาะที่ผมได้มาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับในเกมเขาให้ฟรีมา คราวนี้มาดูตรงนี้ ตอนแรกช่วงแรกๆเนี่ยผม พยายาม อัพ ระดับ3ดาวขึ้นไป นะครับ อัพเลเวลนะ แล้วพอมีการปรับ เปลี่ยน rate นะครับผมก็เลย วางแผนใหม่นะครับงั้นเราอัพอันนี้ดีกว่านะครับเราอัพ3ดาวดีกว่าพยายามอัพขึ้นไปให้ได้นะครับ จะ พยายามอัพจนเปลี่ยนดาวก็คือเปลี่ยนดาวที่ เลเวล20เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เกมนี้นะครับก็ยังเป็นเกมใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ มีกระแสที่ค่อนข้าง แรงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นมาอธิบายให้ฟังเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็พูดถึง ของผมอย่างเดียวนะครับเรทของผมอย่างเดียวนะไม่ได้พูดถึงของคนอื่น ไม่ได้พูดถึงจะเชิญชวนให้มาลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกมนี้เล่นฟรีได้นะครับ นะเล่นฟรีได้เลยนะครับ มีตัวละครฟรีให้ ถ้าอยากจะ earn จริงๆ สามารถที่จะ earn ได้ในตัวฟรีได้ด้วย นะครับ เราพัฒนาต่อไปได้แล้วเราทำกิจกรรมตรง quest ตรงเนี้ยเราทำทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆได้นะครับ เนี่ยเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยเหรียญพวกนี้ผมก็เก็บจากการทำ quest นั่นแหละ แล้วก็เอาเหรียญพวกนี้นะครับไป อัพดาวได้โทษทีไปอัพเลเวลได้นะครับ แล้วก็ตัวละครตรงนั้นเนี่ยที่เราได้ฟรีมาจนเราอัพจนจริงๆมันอัพดาวได้เลยนะครับ อัพดาวหรือว่าอัพ เลเวลเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรา earn ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกคือ มันเล่นฟรีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ มีทุนหนาหน่อยแล้วก็ รับความเสี่ยงได้นะอันนี้ก็เป็นทางเลือกของเพื่อนๆแต่ละคนไป อยากจะแบบซื้อแพ็กเกจซื้อไข่มาเปิด อันนี้ก็ แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าเน้นอีกทีนึงนะครับว่าต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับเนาะคลิปนี้ผมไม่ได้แนะนำหรือชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เตือนแล้วเนาะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆถูกใจนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ